สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวแอ็ดสิพามาเก็บบัวกันเนาะครับเนาะ เก็บบัวไปหยังตามบ่าวแอ็ดมาว่าสิน้อยได้น้อยได้หลายเนาะครับเนาะ ตามบ่าวแอ็ดมาครับ บรรยากาศดีคักๆหลายเนาะครับเนาะ ตามบ่าวแอ็ดมาเลยมาเก็บบัวนำกันพี่น้อง เนี่ย บัวกำลังเก็บ หาเก็บบัวกันพี่น้อง ดอกบัวไปไหว้พระเข้ามาเนี่ยเป็นบัวสาธารณะเนาะครับเนาะ เนี่ย จะมีปลูกกงปลูกกล้วยพร้อมเนาะครับเนาะ ปลูกตะขอกตะไคร้ ชีวิตแบบบ้านๆ ว่าเป็นยังไงเนาะครับ ตามบ่าวแอ็ดมาเลย มาเก็บบัวนำกัน เพื่อนบ่าวแอ็ดเก็บบัว เนี่ย น้ำกลิ้งในใบบัวเป็นยังไงเนาะครับเนาะ เนี่ย โอ้ สวนบัวคักหลายเนาะพี่น้อง บรรยากาศ เนี่ย เพื่อนของบ่าวแอ็ดอีกแล้ว บัดดี้เก็บบัว
ครับ
แนวอยู่แนวกินของอีสานบ้านเฮาเยอะแยะไปเบิดเนาะครับเนาะ แล้วแต่คนใครคนหาเนาะครับ เนี่ยกำลัง
งัวลงบ่
เนี่ย มานี่บ่อึดแนวอยู่แนวกินมาหาหมู่เนาะครับเนาะ เพิ่นปลูกเพิ่นผังไว้ เนี่ย เพื่อนบ่าวแอ็ดเนี่ยอยู่แบบสบายๆนะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงและเพียงพอ
เออ
อะไรนะ เออ เออ ไม่เข้าใจ <laughs> ต้นกล้วยกับมีแต่หน่องามๆเนาะ ตะไคร้สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะ เพื่อนปลูกเพื่อนฝังไว้เนาะ มาหาหมู่นี่บ่อึดแนวอยู่แนวกินเนาะ อยากกินของป่าต้องมานี่เนาะครับเนาะ หาเพื่อนของบ่าวแอ็ดนะ อยู่ในตีนเขื่อนนี่นะ โอ้ย มีแต่อึดแนวอยู่แนวกิน เพื่อนปลูกเพื่อนฝังไว้ อันนี้เห็นไหม ถั่ว เห็นไหม ต้นถั่วที่เราเก็บไปขายเห็นไหม เนี่ย เขาปลูกเขาฝังไว้ในไอ้ริมต้นขอกต้นเข่าเนาะครับเนาะ บัว ขึ้นตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ เนี่ย สวยทั้งนั้นเลย มะแขว้งก็มีบัดนี้ เนี่ย กินอันนี้แกงเนาะครับเนาะ แกงเขียวหวานเนาะ เนี่ย ใส่บักแขว้ง เนี่ย ต้นแตงก็มี ต้นบักแตงนะครับ เพิ่นปลูกไว้ เนี่ย ตัวนั้นมันแก่แล้วบ่ แก่แล้ว เพื่อนผม เพื่อนของบ่าวแอ็ด เพิ่นปลูกเพิ่นฝังไว้เบิดนี่ มาหาเพิ่นบ่อึดแนวอยู่แนวกิน เนี่ย เกิดเองตามธรรมชาติได้ บัวได้ไม่ได้ปลูกนะครับ เนี่ย ตรงนี้ เนี่ย พุ่นอะ เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวบ่าวแอ็ดจะพาไปเบิ่งข้างบน เนี่ย ข้าวกำลังออกรวงเนาะครับเนาะ เนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นสวนยางเนาะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ทั้งปลูกกล้วยเบิดเนาะครับ ข้าวกำลังออกรวง พอแล้วแค่นี้เนาะครับ เนี่ย เพื่อนเลิฟ เพื่อนเลิฟ เนี่ย
ครับ
ไป จะกลับกันแล้ว ของต้อนของฝากด้วยนี่เนาะ มาบ่ได้ เนี่ย เพิ่นปลูกกล้วย บัวนี่ไม่ได้ปลูกนะ ปลูกบัวเกิดขึ้นตามธรรมชาติ นี่ ถ้ามองไปนี่ก็จะเป็นนาข้าวนะครับ เนี่ย